ย่ำค่ำ channel ฟังแล้วหลอน
ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ คืนเดือดล่ากระหังทมิฬ ประพันธ์โดยร้อยหนาม ในคืนข้างแรมแสงเดือนที่สลัวเลือนลางสาดส่องลอดริ้วมวลหมู่เมฆเริ่มมัวหม่นเมื่อพื้นฟ้ากลับมืดทะมึน หมู่มวลเมฆครึ้มหนาเริ่มบดบังประกายเดือนดาว จนหม่นแสง ในผืนนาทางท้ายหมู่บ้านทิดแสงชายวัยสามสิบเศษกำลังเดินดุ่มอยู่บนคะนา เพื่อตรวจดูคันเบ็ดของตนที่ปักเอาไว้เป็นทิวแถวเรียงรายเสียงปลาติดเบ็ดดิ้นรนตีน้ำเสียงดังผุพระห่างออกไปทางเบื้องหน้าทิดแสงที่เดินส่ายสายตาฝ่าไปในความมืดถึงกลับกระโดดผางวิ่งไปที่คันเบ็ดที่ปรากฏปลาหลงกลกินเหยื่ออย่างยินดีเพราะเสียงดีดตัวตีน้ำที่ดังเมื่อครู่แสดงว่าตัวของปลาเคราะห์ร้ายนั้นใหญ่ไม่น้อยเมื่อไปถึงจึงรีบนั่งลงดึงคันเบ็ดออกมาตัวเขาอุทานออกมาอย่างลิงโลดเมื่อเห็นปลาตัวขนาดใหญ่กว่าข้อมือเสียอีก จึงรีบคว้าไปที่ตัวปลาจัดการปลดตัวเบ็ดออกจากปากของมันทันทีก่อนที่จะจับมันยัดใส่ลงไปในข้องซึ่งเป็นอันสิ้นสุดอิสรภาพของมันโดยสิ้นเชิง แต่พระนั้นในขณะที่ทิดแสงกำลังสาละวนอยู่กับการเปลี่ยนเหยื่อใส่เบ็ดใหม่อยู่นั้น บนผืนฟ้าพลันปรากฏเงาร่างมหึมาเงาหนึ่ง ลอยเคลื่อนผ่านศีรษะไปอย่างแช่มช้า ทิดแสงถึงกับเหน็บหนาวไปทั่วแผ่นหลัง รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ด้านบนจนเห็นเงาดำวูบวาบของมันทาบลงมากระทบผิวน้ำในนาเขารีบขยับร่างลุกพรวดพราดขึ้นทันควันตามสัญชาตญาณระแวดระวังภัยแต่เมื่อพูนลุกขึ้นยืนเดี๋ยวมองไปรอบกายยิ่งทำให้ร่างกายเหน็บหนาวสั่นสะท้านคลายเลือดในกายแปรเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งเมื่อมองเห็นร่างที่ลอยตัวอยู่เหนือพื้นดินร่างที่ทิดแสงเห็นนั้นเป็นชายในวัยห้าสิบเศษ ผิวคล้ำร่างผอมเกร็งจนแทบจะเหลือเพียงผิวหนังห่อหุ้มโครงกระดูกเท่านั้นสองแขนของมันที่เหยียดยื่นกางออกมามีกระด้งผูกติดอยู่ทั้งสองแขนคล้ายเป็นเหมือนปีกขนาดใหญ่ที่คอยกระพือโบกไปมาเพื่อพยุงร่างให้ลอยตัวอยู่กลางอากาศที่วางขาของมันมีสากตำข้าวที่ยาวร่วมวาเป็นคล้ายหางมหึมาสองตาขาวขุ่นไร้ประกายจับจ้องมองมาที่ร่างของทิดแสงอย่างดุร้ายอ้าปากแสยยิ้มกว้างออกมาเผยให้เห็นเขี้ยวขาวยาวโง้ที่มุมปากทั้งสองข้าง ได้อย่างชัดเจน <laughs> เสียงหัวเราะอย่างน่าเกลียดน่ากลัวดังออกมาจากลำคอของมัน แต่สองตาขุ่นขวางยังจ้องเขม็งมาที่ร่างของทิดแสง คล้ายมองเห็นอาหารที่โปรดปราน เอ้ยตะก้อนแกแกแกเป็นผีกระหัง เขาส่งเสียงแหบพร่าเล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากได้เพียงเท่านั้น ร่างของผีกระหังตะก้อน ก็กระพือปีกกระด้งพุ่งร่างตรงเข้ามาหาทิดแสงอย่างรวดเร็ว สองมือที่เหี่ยวย่นดำคล้ำของมัน คลี่กางออกเผยให้เห็นเล็บยาวที่แหลมคม คล้ายกรงเล็บของสัตว์นรกอสูรกายอเวจี พุ่งตรงเข้ามาที่ร่างของทิดแสง ตรงแผ่นท้องเสียงขวากดังขึ้นพร้อมๆกับร่างของทิดแสงที่สะดุ้งสะท้าน กระตุกสั่นเกร็งไปด้วยความเจ็บปวด เมื่อดวงตาที่สั่นระริกด้วยความเจ็บปวดมองตามมือของมัน จึงเห็นว่ากรงเล็บที่แหลมคมของผีกระหังตะก้อน ทิ่มแทงชำแรกทะลุผิวหนังช่วงท้องของตนเข้าไปจนสุดมือ จากนั้นมันจึงกระชากอีกครั้ง ดึงเอาลำไส้ของทิดแสง ยื่นลำไส้สดๆที่ดึงออกมาจากร่างของเหยื่อที่อยู่ตรงหน้า ส่งเข้าปากกัดเคี้ยวกินอย่างมูมาม ร่างของทิดแสงค่อยๆทรุดร่างลง นอนทอดยาวไปกลางคะนา ส่วนศีรษะและท่อนขาฟาดลงไปในนาข้าว สองตาที่เบิกโพลงจับจ้องมองร่างของผีกระหังตะก้อน ที่กำลังกัดกินลำไส้และอวัยวะภายในของตน ด้วยความรู้สึกเจ็บปวดและสะอิดสะเอียน พร้อมๆกับร่างที่ค่อยๆหยุดการดิ้นรน และแน่วนิ่งสิ้นใจตายไปอย่างทรมาน เมื่อผีกระหังตะก้อนกัดกินลำไส้ที่อยู่ในมือจนหมด มันจึงพุ่งเข้ามาฉีกกระชากไปที่แผ่นท้องของเหยื่ออีกครั้งอย่างดุร้าย ดึงเอาอวัยวะที่อยู่ภายในร่าง ออกมากัดกินอย่างตะกาม เลือดสดๆหลั่งไหลทะลักออกมาจากร่างของทิดแสง ชโลมผืนน้ำจนเป็นสีแดงฉานไปทั่วผืนนา เมื่อผีกระหังร้ายมันกัดกินเหยื่อจนอิ่มหนำ จึงค่อยๆผุดลุกขึ้นยืน ก่อนที่จะขยับปีกกระด้ง พุ่งทะยานหายไปในความมืด ตอนสายของวันรุ่งขึ้น ข่าวการตายอย่างน่าสยดสยองของทิดแสง แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ทิดทองและทิดพุ่มสองพรานเพื่อนรักในวัยสี่สิบเศษ จึงรีบเดินทางมาหาผู้ใหญ่บุญกันอย่างรีบร้อน นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นล่ะทิดทองทิดพุ่ม จึงพากันหน้าตาตื่นมาถึงบ้านของข้าเชียว ผู้ใหญ่บุญในวัยห้าสิบเศษส่งเสียงร้องทักออกมา เมื่อเห็นสองพรานมือดีประจำหมู่บ้าน เดินผ่านประตูรั้วไม้ไผ่เข้ามาด้วยใบหน้าที่เคร่งเครียด ก็เมื่อคืนมีคนตายอีกแล้วนะสิผู้ใหญ่ ไอ้แสงน้องชายของข้า มันออกไปหาปลาในนาเมื่อคืน จวบจนฟ้าสางแล้วมันยังไม่กลับ พวกเราจึงพากันออกติดตามหามัน ไปเจอที่ทุ่งนา จึงพบเห็นว่ามันถูกฆ่าตายเสียแล้ว สภาพศพของมันน่าสมเพชเวทนายิ่งนัก เป็นเหมือนกับสภาพศพของรายอื่นๆที่ตายไปหลายวันก่อนนั่นแหละ น่ากลัว น่าสยดสยองจริงๆ ทิดทองกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นพร่าหดหู่ แต่ก็ยังหนักแน่นคลั่งแค้น เพราะการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของทิดแสงผู้เป็นน้องชาย เมื่อคืนทิดแสงถูกฆ่าตายเป็นรายที่สี่ของเดือนนี้แล้วนะผู้ใหญ่ แต่เรายังจับตัวไอ้ฆาตกรโหดร้ายนี่ไม่ได้เลย ตอนนี้คนในหมู่บ้านต่างขวัญผวา ตกอยู่ในความหวาดกลัว เพราะไม่รู้ว่าคนในครอบครัวของตัวเองจะตกเป็นเหยื่อของมันหรือเปล่า ผู้ใหญ่ต้องเร่งมือติดตามตัวมันมาให้ได้โดยด่วนเสียแล้วละ ทิดพุ่มกล่าวออกมาบ้างอย่างจริงจังหนักแน่น แต่ผู้ใหญ่บุญกลับมีสีหน้าอึดอัด ตอบกลับออกไปด้วยน้ำเสียงที่คร่ำเคร่งว่า ข้าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจหรอกนะทิดพุ่มทิดทอง แต่ไอ้สามรายก่อนหน้านี้ที่ตกเป็นเหยื่อของมัน ข้าก็พยายามติดตามค้นหาของไอ้ตัวฆาตกรอยู่เหมือนกัน แต่มันก็ยังไม่ได้ร่องรอยอะไรเลย ข้าคิดว่าไอ้ฆาตกรตัวนี้มันอาจจะไม่ใช่คนนะผู้ใหญ่ ทิดทองแค่นเสียงหนักออกมาบ้าง ในตาแดงฉานอย่างคลั่งแค้น ทิดพุ่มก็พยักหน้ารับออกมาอย่างเห็นพ้อง เพราะเรื่องนี้ตนได้ปรึกษาหารือกันมาก่อนล่วงหน้าแล้ว จึงเร่งรุดเดินมาหาผู้ใหญ่บุญเพื่อหารือร่วมกันอีกครั้ง ถ้าหากมันไม่ใช่คน แล้วมันจะเป็นตัวอะไรละวะทิดทอง ที่มีความสามารถเข็นฆ่าผู้คน จนมีสภาพแหลกเละเวอะวะได้ขนาดนี้ จะบอกว่าเป็นสัตว์ร้ายก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะจากที่ข้าได้สำรวจร่องรอยที่เกิดเหตุแล้ว ในทุกๆครั้งก็ไม่พบร่องรอยของสัตว์ชนิดใด ไม่มีแม้กระทั่งรอยตีนของมันเลย ผู้ใหญ่บุญย้อนถามกลับมาอย่างกลัดกลุ้มและเป็นกังวล เพราะในเวลาไม่ถึงเดือน ลูกบ้านภายใต้การปกครองของแกเสียชีวิตไปถึงสี่ราย แต่กลับไม่ได้เงื่อนงำให้ค้นหาได้แม้แต่น้อย ข้าว่ามันต้องเป็นผีกระหัง ทิดทองตอบออกมาเสียงเครียดแต่มั่นใจ ผู้ใหญ่บุญจ้องมองหน้าทิดทองอย่างแตกตื่นตะลึง ต่อสิ่งที่มันกล่าวออกมา เมื่อหายจากอาการแตกตื่น จึงย้อนถามกลับออกมาอย่างสงสัยว่า เอ็งทำไมคิดว่ามันเป็นผีกระหังวะทิดทอง หรือเอ็งเชื่อตามข่าวลือที่ชาวบ้านเขาพูดกัน เป็นตุเป็นตะเป็นคุ้งเป็นแคว ที่ผู้ใหญ่บุญกล่าวออกมาเช่นนั้นเป็นเพราะว่าเมื่อหลายคืนก่อนมีข่าวโจษจันว่าตาเฒ่าผวนที่ตื่นขึ้นมากลางดึกได้ยินเสียงควายที่อยู่ในคอกพากันส่งเสียงร่ำร้องและดิ้นรนผิดปกติแกจึงเปิดหน้าต่างออกไปมองดูจึงเห็นว่าภายในคอกควายของแกปรากฏเงาตะคุ่มเป็นร่างของคนผู้หนึ่งกำลังนั่งอยู่ข้างควายตัวหนึ่งที่ล้มลงมีลักษณะท่าทางคล้ายกำลังกัดกินอะไรบางอย่างด้วยความสงสัยแกจึงส่องไฟสาดเข้าไปในคอกควายทันควันสิ่งที่ตาผวนเห็นนั้นมันเป็นร่างผอมสูงของชายผู้หนึ่งที่กำลังนั่งยองหันหลังมาทางแก และกำลังใช้สองมือกระชากลำไส้ ของลูกควายที่ล้มลงส่งเข้าปากเคี้ยวอย่างตะกามูมามแต่เมื่อมันเห็นแกส่องไฟมากระทบร่างของมันมันจึงกระโจนพุ่งพรวดกระพือปีกที่คล้ายแผ่นกระด้งโบยบินหายไปในความมืดจากนั้นข่าวลือที่เกี่ยวกับผีกระหัง จึงเป็นที่โจษจันกันไปทั่วจากปากของตาผวนและจากสภาพศพของสัตว์เลี้ยงที่ล้มตายไปหลายตัวอีกทั้งยังมีคนเคราะห์ร้ายที่ตกเป็นเหยื่อของมันไปอีกสี่ราย ล้วนมีสภาพไม่แตกต่างกัน ข่าวของผีกระหังออกอาละวาดจึงหนักแน่นเพิ่มความน่าเชื่อถือยิ่งขึ้น ผู้ใหญ่ต้องเชื่อข้าสองคนเพราะหากฆาตกรมันเป็นเพียงคนธรรมดามันไม่สามารถจัดการกับเหยื่อจนมีสภาพเวอะวะร่างกายขาดวิ่นได้ถึงเพียงนี้และอีกอย่างลำไส้และอวัยวะภายในที่หายไปจากร่างก็สูญหายไปอย่างเป็นปริศนาอีกด้วย หากมันไม่ใช่ฝีมือของผีกระหังแล้วมันจะเป็นตัวอะไร ทิดทองกล่าวย้ำออกมาเสียงเครียดเพราะความข้างแค้นผู้ใหญ่บุญนิ่งครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่แล้วจึงกล่าวออกมาว่าเอาละเอาละเอาเป็นว่าข้าเชื่อพวกเองว่าไอ้ฆาตกรที่ออกอาละวาดฆ่าคน มันเป็นผีกระหัง แล้วเราจะมีวิธีจัดการกับมันยังไงล่ะวะ ข้ากับทิดทองจะจัดการมันด้วยมือของข้าเองคืนนี้ข้าจะออกลาดตระเวนเดินตรวจไปรอบๆหมู่บ้านข้ากับทิดทองเป็นพรานป่า เคยเข้าป่าล่าสัตว์กันมาแล้วมากมายหลายครั้ง กับแค่ไอ้ผีกระหังตัวเดียวมันไม่คลานามือของพวกข้าไปได้หรอก ทิดพุ่มกระชากเสียงออกมาอย่างไม่คั่นคราม แต่ผู้ใหญ่บุญกลับย้อนออกมาอย่างเยือกเย็นว่าโอ้ยเอ็งอย่าใจร้อนวู่วามกันนักสิวะทิดพุ่ม หากมันเป็นผีกระหังจริงๆปืนธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้หรอกนะโว้ยและมันก็ไม่ใช่สัตว์ป่าที่จะให้พวกเอ็งล่ามันได้ง่ายๆเหมือนที่พวกเอ็งเคยล่ากันมาหรอกนะโว้ย ยังไงยังไงมันก็ต้องลองดูสักตั้งละ จะงอมืองอเท้าปล่อยให้มันออกอาละวาดไล่ล่าผู้คน กินเป็นอาหารอย่างนี้ อีกไม่นานคนในหมู่บ้านของพวกเรา ก็ต้องกลายเป็นอาหารของมันไปจนหมด ทิดพุ่มย้ำสำทับออกมาอย่างหงุดหงิด แต่ผู้ใหญ่บุญโบกมือห้ามอย่างคนรอบคอบ กล่าวออกมาว่า ในเมื่อทุกคนปักใจเชื่อว่าฆาตกรมันเป็นผีกระหัง การที่เราจะเดินดุมดุมถือปืนออกไปไล่ล่ายิงมันนั้น มันเป็นไปไม่ได้แน่ เพราะข้าบอกไปแล้วว่าปืนธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้ เราจะต้องหาคนที่มีฝีมือ ที่พอจะจัดการกับมันได้ มาช่วยเหลือในการปราบมัน นี่ผู้ใหญ่หมายถึงใคร ทิดทองแทรกสวนออกมาอย่างสงสัย ผู้ใหญ่บุญจึงตอบออกไปว่า ที่หมู่บ้านเชิงเขา มีหมอผีที่เก่งกาจ มีชื่อเสียงเลื่องลืออยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าหมอล้วน ข้าจะเดินทางไปเชิญมาเพื่อจัดการกับมัน ทั้งทิดทองและทิดพุ่ม พยักหน้ารับออกมาอย่างเห็นพ้อง ในเมื่อมันเป็นผีก็ต้องใช้หมอผีที่ทรงวิทยาคมจัดการกับมัน ทิดพุ่มจึงกล่าวออกมาอย่างร้อนใจว่า แล้วนี่ผู้ใหญ่จะเดินทางไปตามหมอล้วนกันเมื่อไหร่ล่ะ ผู้ใหญ่บุญตอบกลับมาทันควัน เพราะความร้อนใจเช่นกันว่า ประเดี๋ยวข้าขอเตรียมตัวก่อน เสร็จแล้วจะได้ออกเดินทางกันทันที ดี งั้นข้าขอเดินทางไปกับผู้ใหญ่ด้วย จะได้คอยช่วยเหลือกันในระหว่างทาง ทิดพุ่มกล่าวออกมา ผู้ใหญ่บุญจึงพยักหน้ารับออกมาอย่างยินยอม โดยตกลงที่จะให้ทิดทองรั้งอยู่ที่หมู่บ้าน เพื่อคอยจัดการเรื่องงานฌาปนกิจของทิดแสงผู้เป็นน้องชาย เพราะการเดินทางไปที่หมู่บ้านเชิงเขานั้นต้องใช้เวลานาน อาจจะกลับมาถึงหมู่บ้านก็น่าจะเป็นตอนสายของวันรุ่งขึ้น ดึกสงัดในคืนนั้นที่บ้านของทิดทอง หลังจากที่กลับจากวัดเมื่อเสร็จจากการสวดอภิธรรมศพของทิดแสงแล้ว เขาจึงจัดแจงอาบน้ำและเข้านอนในทันที แต่กลับต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเมื่อได้ยินเสียงดังสนั่น คล้ายมีของหนักตกลงมากระทบหลังคา เสียงดังโครม เสียงนั้นดังขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่ทิดทองที่สะดุ้งตื่นขึ้นมา พลันลุกพรวดพราดออกมาจากมุ้ง ตรงไปที่ผนังคว้าปืนลูกซองยาวคู่มือ ที่เคยใช้กำราบสังหารสัตว์มาแล้วมากมาย พลางตรวจสอบกระสุนปืนอย่างชำนาญรอบคอบก่อนที่จะเดินตรงไปที่หน้าต่าง แต่ก็ส่งเสียงกำชับเมียที่นอนอยู่ในมุ้ง อย่าแตกตื่นให้อยู่ในความเงียบ ทิดทองค่อยๆเดินตรงไปที่หน้าต่างผลักบานหน้าต่างให้เปิดอ้าออก ยื่นปืนลูกซองออกไปสอดส่ายหาความผิดปกติของเสียงที่แผดดังยามวิกาลดึกดื่น แต่เมื่อไม่พบเห็นสิ่งที่ผิดปกติ เขาจึงค่อยๆเดินลงไปจากบ้าน ไปทางบันไดอย่างเงียบกริบ เมื่อลงมาถึงพื้นดินทางเบื้องล่าง เขาจึงเดินออกไปนอกชายคา แหงนหน้ามองขึ้นบนหลังคาพร้อมๆกับปืนที่อยู่ในมือ เล็งตามติดไปอย่างระแวดระวัง แต่เมื่อเห็นสิ่งที่อยู่บนหลังคาร่างของพรานหนุ่มถึงกับผงะด้วยความแตกตื่นตกใจ เพราะร่างที่เห็นยืนนิ่งอยู่บนหลังคานั้น กลับเป็นร่างของชายผิวคล้ำผอมเกร็ง สองแขนยื่นกลางเห็นปีกกระด้งทั้งสองข้างอย่างถนัดชัดเจน ที่หว่างขาของมันยังมีสากตำข้าวที่ยื่นยาวออกมาทางด้านหลัง เป็นเหมือนหาง กำลังจับจ้องมาที่ร่างของคนอย่างดุร้ายกระหายหิว เฮ้ย ผี ผีกระหัง เสียงเขาอุทานเล็ดรอดไล่ฟันออกมาอย่างแผ่วเบา เมื่อเห็นร่างของผู้บุกรุกยามวิกาลเช่นนั้น ยังไม่ทันที่ทิดทองจะทันได้สติ ร่างของเกรงของผีกระหังร้าย ฆาตกรมหากาฬ พลันพุ่งร่างโบยบิน ทะยานลงมาจากหลังคา พุ่งตรงมาที่ร่างของทิดทองอย่างรวดเร็ว แต่ทิดทองก็ฉับไวเช่นกัน ปืนที่อยู่ในมือกระชับเล็งไปที่ร่างของมัน กระชากไกรปลดปล่อยกระสุนออกมาอย่างรวดเร็ว เสียงปืนดังแผดก้องกัมปนาทกระสุนปืนพุ่งตรงกระแทกไปที่อกของอมนุษย์อย่างจัง จนร่างที่พุ่งทะยานเข้ามาอย่างรวดเร็วผงะถดถอยออกไปทางด้านข้างตามแรงกระแทก ร่างที่พุ่งตรงลงมาของมัน ถูกกระแทกไปจนร่างลอยคว้าง ไปปะทะชนกับผนังบ้านเสียงดังโครมใหญ่ ก่อนที่ร่างพร้อมเกรงของมันจะร่วงหล่นลงกระแทกพื้นเสียงดังโครม ฮ่าฮ่า เสร็จกูละมึงไอ้ผีกระหังเลว ทิดทองแค่นเสียงคำรามออกมาอย่างสะใจ เมื่อเห็นว่ากระสุนปืนของตนสามารถเล่นงานจนมันพลาดพลั้งทุลักทุเล เขารีบผลัดเปลี่ยนกระสุนนัดใหม่เข้ารังเพลิงอย่างคล่องแคล่วรวดเร็ว แล้วจึงถลาร่างเข้าไปหามัน โดยที่ปืนในมือยังจ่อเล็งไปที่ร่างของมันอย่างไม่คลาดสายตา ร่างที่ร่วงฟาดลงกับพื้นของผีกระหังร้ายค่อยๆยันร่างลุกขึ้นมานั่งอย่างยากเย็น จับจ้องมองร่างของทิดทองที่ถลำเข้ามาห่างจากร่างของมันไม่ถึงสามเมตร ด้วยแววตาที่ขุ่นขาววาวโรดุดัน อ้าปากกว้างทะแยยิ้มจนเห็นเขี้ยวขาวอย่างน่ากลัว <laughs> คืนนี้มึงต้องตายแน่นอนไอ้ผีกระหังเลว อ๋อ เป็นแกเองหรอกหรือตาก้อน ที่เป็นผีกระหัง ทิดทองคำรามออกมาเมื่อจดจำได้ว่าผีกระหังตัวนี้คือใคร <laughs> ในเมื่อแกรู้แล้วว่าข้าเป็นใคร ข้าไม่ปล่อยให้แกมีชีวิตรอดออกไปได้แน่ไอ้ทอง คืนนี้แกต้องตกเป็นอาหารของข้า <laughs> กระหังตะก้อนแค่นเสียงคำรามออกมาอย่างเหี้ยมเกรียมโดยไม่มีวี่แววอาการบาดเจ็บแม้แต่น้อย จนทิดทองที่จับจ้องมองมันอยู่ตลอดเวลาถึงกับชะงักค้างไปอย่างสับสนแปลกใจ ในช่วงเวลาที่ทิดทองกำลังตกตะลึงไอ้ผีกระหังตะก้อนพลันกระโดดปราดพุ่งร่างเข้าใส่ทิดทองอย่างว่องไวแขนที่มีกระด้งฟาดไปที่ร่างของทิดทองอย่างรวดเร็วรุนแรงจนทิดทองไม่สามารถหลบหลีกได้ทันท่วงทีร่างที่ถูกฟาดกระเด็นออกไปทางด้านข้างล้มกลิ้งเกลือกกระเด็นห่างออกไปสองสามวาอย่างทุลักทุเลจนปืนหลุดร่วงจากมือกระเด็นห่างร่างออกไปไกลผีกระหังตะก้อนขู่คำรามออกมาในลำคออย่างเกรี้ยวกราดพร้อมกระโจนพุ่งร่างติดตามมาที่ร่างของทิดทองที่ยังนอนเจ็บปวดครวญครางอยู่ที่พื้นพยายามที่จะยันร่างลุกขึ้นมาเพื่อหลบเลี่ยงจากการจู่โจมของมัจจุราชร้ายแต่มือที่มีกรงเล็บแข็งแกร่งแหลมคมของผีกระหังร้ายแทงพรวดตรงเข้ามาที่ร่างของทิดทองอย่างรวดเร็วเมื่อร่างของมันพุ่งทะยานเข้ามาถึงในตาของทิดทองเบิกค้างอย่างแตกตื่นตะลึงเมื่อเห็นกรงเล็บของผีกระหังตะก้อนที่กำลังทิ่มแทงเข้ามาที่ร่างของตนเขาพยายามที่จะถดถอยร่างหนีห่างลนลานหวาดกลัวแต่ความรวดเร็วของมันที่พุ่งเข้ามากลับรวดเร็วราวพายุแต่ก่อนที่กรงเล็บของผีกระหังตะก้อนจะทันได้สัมผัสเข้ากับร่างของทิดทองพลันปรากฏเสียงควบวิ่งตะบึงของสัตว์สี่เท้าขนาดใหญ่ควบตรงเข้ามาที่ร่างของผีกระหังร้ายอย่างเร่งร้อนผีกระหังตะก้อนชะงักค้างไปเล็กน้อยเหลียวหน้ากลับมามองทางด้านข้างอย่างแปลกใจจึงเห็นร่างของวัวตัวใหญ่มหึมาสีขาวนวลวิ่งควบตะบึงพุ่งเข้ามาอย่างดุดันจนใกล้ร่างของมันผีกระหังตะก้อนจำเป็นต้องผละถอยห่างออกจากร่างของทิดทองอย่างขัดเคืองเพื่อพาร่างกระโจนหนีวัวมหากาฬที่พุ่งทะยานเข้ามาประชิดอย่างล่อแหลมร่างของผีกระหังร้ายกระพือปีกกระด้งหลบรอดออกจากเขายาวแหลมของวัวคลั่งไปได้อย่างหวุดหวิด <laughs> จัดการมาเลยไอ้ทองขาววัวธนูลูกพ่อ ทิดทองเหลียวหน้าไปมองจึงเห็นร่างของชายสามคนที่เดินตรงเข้ามาชายชราร่างหนาใหญ่ผิวคล้ำใบหน้าดุดันที่เดินนำหน้าส่งเสียงสั่งการออกมาอย่างหนักแน่นส่วนทางด้านข้างนั้นเป็นร่างของผู้ใหญ่บุญและทิดพุ่มที่เดินขนาบมาด้วยอาการที่อิดโรยทิดพุ่มเมื่อเห็นเพื่อนรักพลาดพลั้งเสียทีจึงรีบวิ่งเข้ามาประคองร่างของทิดทองอย่างเป็นกังวลเฮ้ยเอ็งบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าวะทิดทองทิดทองคลายใจลงได้บ้างเมื่อเห็นทิดพุ่มและผู้ใหญ่บุญโผล่ออกมาช่วยเหลือได้ทันท่วงทีอีกทั้งยังมีชายชราที่คาดว่าน่าจะเป็นหมอผีที่ทรงวิทยาคมที่คนทั้งสองไปขอความช่วยเหลือจึงส่ายหน้าตอบกลับไป <coughs> โอ้ยเจ็บจุกเล็กน้อยว่ะแต่ก็ไม่เป็นอะไรมากขอบใจเองกับผู้ใหญ่ที่มาช่วยข้าเอาไว้ได้ทันการทิดพุ่มรีบประคองร่างของทิดทองให้ลุกขึ้นพร้อมช่วยพยุงร่างให้เดินเข้าไปหาผู้ใหญ่บุญที่ยืนอยู่ทางด้านหลังหมอล้วนที่กำลังจดจ้องมองการต่อสู้ของผีกระหังตะก้อนและวัวธนูอย่างดุเดือดผีกระหังตะก้อนที่เพ่นผลกระโจนลอยตัวขึ้นสูงเพื่อหลบหลีกจากการจู่โจมของวัวธนูเมื่อมันเห็นว่าวัวธนูจู่โจมผิดพลาดจนร่างที่ควบคุมพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วถลำไปทางเบื้องหน้ามันจึงพุ่งร่างลงมาทางด้านหลังของวัวธนูหวังจะใช้กรงเล็บที่แข็งแกร่งไล่ติดตามแทงเข้าใส่ร่างใหญ่มหึมาของวัวอาคมแต่เมื่อร่างของมันที่โฉบบินฉวัดเฉวียนพุ่งเข้าไปทางด้านหลังของวัวธนูสองตีนหลังของวัวธนูอาคมพลันตวัดดีขึ้นสูงกระแทกเข้าที่แผ่นอกของผีกระหังร้ายอย่างถนัดถนีจนร่างของผีกระหังตะก้อนต้องผงะถอยหลังไปอย่างแรงร่วงตกกระแทกพื้นกลิ้งไปมาอยู่หลายตลบวัวธนูทองขาวไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยมันหมุนร่างควบตะบึงกลับมาก้มส่วนหัวลงต่ำเตรียมใช้เขาทั้งสองข้างที่แหลมคมขวิดแทงไปที่ร่างของผีกระหังให้ดับดิ้นสิ้นฤทธิ์แต่ผีกระหังตะก้อนที่ร่างยังไม่ทันลุกขึ้นเมื่อเห็นมันก้มส่วนหัวต่ำแทงเขาแหลมเข้าใส่ที่ร่างของตนมันจึงยื่นสองมือคว้าไปที่โคนเขาทั้งสองข้างของวัวธนูทองขาวเอาไว้อย่างแน่นหนาใช้เรี่ยวแรงผลักดันอย่างเต็มกำลังเพื่อไม่ให้สองเขาของเจ้าทองขาวมีโอกาสทำร้ายมันได้ร่างของวัวธนูมหึมาใช้เรี่ยวแรงดันร่างของผีกระหังตะก้อนที่จับสองเขาของมันเอาไว้อย่างเหนียวแน่นดันจนร่างของมันถลายไปกับพื้นเป็นทางยาวแต่เมื่อผีกระหังร้ายตั้งหลักได้มันจึงเหนียวร่างลุกขึ้นยืนโดยที่ทั้งสองมือยังคว้าที่สองเขาอย่างแน่นหนาพร้อมออกแรงบิดอย่างแรงเสียงกรอบดังสนั่นเมื่อกระดูกต้นคอของวัวธนูทองขาวหักสะบั้นเพราะแรงบิดอย่างรุนแรงด้วยสองมือที่ทรงพลังของผีกระหังตะก้อนร่างของวัวธนูค่อยๆทรุดร่างลงไปกองที่พื้นอย่างสิ้นลวดลายเพราะถูกหักกระดูกคอจนแตกหักสะบั้นเมื่อวัวธนูทองขาวสิ้นฤทธิ์กลับกลายเป็นหุ่นปั้นที่ชำรุดผีกระหังตะก้อนจึงหันกลับมาจ้องมองที่ร่างของคนทั้งสี่เขม็งแค่เสียงแหบพร่ากล่าวออกมาอย่างเกรี้ยวกราดว่า พวกมึงทุกคนต้องตายกันหมดพวกมึงรู้แล้วว่ากูเป็นใคร กูจะไม่ปล่อยให้พวกมึงรอดเลยสักคน <laughs> มันจ้องมองเขม็งไปที่ร่างของหมอล้วนด้วยแววตาที่ขุ่นขาวหม่นประกายแต่เบิกโพลงจนแทบถลนอย่างน่าสยดสยองหมอล้วนล้วงลงไปในย่ามหยิบลูกกระสุนปืนออกมาหนึ่งนัดยื่นส่งให้ทิดพุ่มที่ยืนตัวสั่นอยู่ทางด้านข้างพร้อมกล่าวกำชับออกมาว่านี่เป็นกระสุนลงอาคมที่ข้าปลุกเสกเอาไว้ และมีอยู่เพียงนัดเดียว เอ็งเก็บเอาไว้คอยหาโอกาสจัดการกับมันให้ได้ ทิดพุ่มยื่นมืออันสั่นเทาออกไปรับเอาไว้กับมือ ไอ้ก้อนข้าไม่เคยคิดเลยว่าแกจะเป็นผีกระหังร้ายที่ฆ่าชีวิตทำร้ายคนหลายคนคืนนี้แกหนีไม่รอดหรอกเว้ยหมอล้วนเก่งกาจมีอาคมเข้มขลังเอ็งเตรียมตัวชดใช้กรรมได้แล้วผู้ใหญ่บุญเอ่ยออกมาเสียงกร้าวเมื่อเห็นว่าผีกระหังที่ออกอาละวาดเข่นฆ่าคนมันคือตะก้อนที่เป็นสัปเหร่อประจำวัดนั่นเอง ฮ่าฮ่าฮ่าอย่างพวกเองนะหรือจะมากำจัดข้าได้พวกแกทั้งสี่คนนั่นแหละที่จะต้องกลายเป็นอาหารของข้าในคืนนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าผีกระหังตะก้อนหัวเราะออกมาอย่างไม่หวั่นเกรงจากนั้นจึงพุ่งร่างกระโจนเข้ามาหาคนทั้งหมดอย่างรวดเร็วหมอร้วนก็รวดเร็วเช่นกันหวายลงอาคมที่ถืออยู่ในมือนั้นตวัดฟาดสกัดกั้นร่างของผีกระหังที่พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วว่องไวจนมันไม่ทันได้หลบเลี่ยงหวายลงอาคมในมือของหมอล้วนฟาดไปที่ร่างของมันอย่างถนัดถนีมันส่งเสียงร้องครวญครางออกมาอย่างเจ็บปวดร่องรอยที่ถูกหวายอาคมฟาดใส่นั้นกลับกลายเป็นรอยไหม้ขึ้นฉับพลันร่างของผีกระหังตะก้อนตกวูบลงอย่างกระทันหัน เหลือบมองรอยแผลที่ไหม้เกรียมบนแผ่นอกของตนอย่างข้างแค้นจากนั้นจึงเงยหน้าขึ้นมามองไปที่ร่างของหมอล้วนอย่างอาฆาตกระชากเสียงออกมาอย่างขุ่นเคืองแกต้องตายเป็นคนแรกไอ้หมอผีระยำกล่าวจบมันก็พุ่งร่างตรงเข้าใส่หมอล้วนอีกครั้งอย่างดุดันหมอล้วนก็ตวัดหวายอาคมที่อยู่ในมือฟาดออกมาที่ร่างของมันอย่างทันควันแต่ในครั้งนี้ผีกระหังตะก้อนกลับยกปีกกระด้งของมันขึ้นมาต้านรับเอาไว้หวายอาคมที่ฟาดลงไปจึงกระทบกับปีกกระด้งจนเกิดเสียงดังถึบหนักแต่มืออีกข้างของมันกลับยื่นสวนออกมาอย่างรวดเร็วใช้กรงเล็บแหลมแทงสวนกลับไปที่แผ่นอกของหมอล้วนอย่างรวดเร็วรุนแรงร่างของหมอล้วนสะดุ้งเฮือกอย่างเจ็บปวดเมื่อกรงเล็บแหลมของมันแทงทะลุผ่านผิวหนังชำแรกเข้าไปในร่างกายร่างของเขากระตุกสั่นเกร็งอ้าปากส่งเสียงร้องออกมาอย่างเจ็บปวดแต่เมื่อผีกระหังตะก้อนกระชากกรงเล็บออกจากร่างหมอล้วนจึงหงายหลังร่างล้มฟาดลงกับพื้นตาเหลือกลานสิ้นชีวิตไปท่ามกลางความแตกตื่นตะลึงของทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ระทึกขวัญเอ้ยหมอล้วนทิดพุ่มหลุดปากอุทานออกมาอย่างตระหนกแต่ผู้ใหญ่บุญกลับหลุดปากอุทานออกมาอย่างเสียขวัญชิบหายแล้วหมอล้วนเสร็จมาแล้วผีกระหังตะก้อนเมื่อจัดการกับหมอล้วนได้สำเร็จมันจึงหันหน้ามาแสยยิ้มอย่างน่าเกลียดน่าอัปลักษณ์ให้กับผู้ใหญ่บุญและทิดพุ่มที่ยืนอยู่ทางด้านข้างจากนั้นมันจึงผละร่างออกจากหมอล้วนพุ่งกระโจนเข้ามาหาร่างของทิดพุ่มที่ยืนตะลึงตาเหลือกค้างอยู่ใกล้กับมันที่สุดแต่ในช่วงที่คับขันทิดพุ่มกลับตวัดปืนที่ถืออยู่ในมือยิงไปที่ร่างของมันที่พุ่งเข้ามาใกล้ในระยะเผาขน ร่างของผีกระหังตะก้อนสะดุ้งเฮือกสะท้านก่อนที่ร่างจะถูกกระแทกกระเด็นหงายไปทางด้านหลังล้มฟาดลงไปกับพื้นที่แผ่นอกของมันปรากฏเลือดหลั่งไหลทะลักออกมาอย่างชุ่มโชกเมื่อเห็นเช่นนั้นทิดพุ่มจึงขบคิดได้ว่าตนได้ผลัดเปลี่ยนกระสุนเป็นกระสุนอาคมที่หมอล้วนยื่นให้เมื่อครู่เรียบร้อยแล้วกระสุนนัดนี้ที่ยิงออกไปถูกร่างของผีกระหังจึงทำร้ายมันได้อย่างสาหัสแต่ผีกระหังร้ายที่ถูกกระสุนอาคมยิงนั้นมันพยายามที่จะดิ้นรนตะเกียกตะกายพยุงร่างลุกขึ้นมาเพื่อจะโบยบินหลบหนีแต่ทิดทองที่ยืนอยู่ไม่ห่างพลันเห็นมีดหมอของหมอล้วนที่กระเด็นออกมาจากย่ามผ้าที่สะพายไว้ที่ไหล่กระเด็นออกมาวางอยู่ข้างร่างของหมอผีชราเขาจึงพุ่งร่างไปหยิบมีดหมอกระชากดึงออกจากฝักพร้อมวิ่งไปที่ร่างของผีกระหังตะก้อนที่กำลังยันร่างลุกขึ้นอย่างเจ็บปวดทุลักทุเลมีดที่อยู่ในมือของทิดทองกลับเป็นมีดหมออาคมของหมอล้วนเมื่อทิดทองแทงมีดไปตรงตำแหน่งหัวใจของผีกระหังตะก้อนร่างของมันกระตุกครางสั่นเกร็งอย่างเจ็บปวดทรมานเบิกตาโพงจ้องมองมาที่ร่างของทิดทองอย่างไม่เชื่อสายตาก่อนที่ร่างของมันจะค่อยๆรูดลงไปนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่ที่พื้นแล้วจึงค่อยๆสงบนิ่งสิ้นใจตายไป คนทั้งสามมองหน้ากันอย่างเหนื่อยอ่อนแต่ก็โล่งใจที่สามารถปราบผีกระหังตะก้อนที่ออกอาละวาดฆ่าคนจนสิ้นฤทธิ์ลงได้ทิดทองเดินเข้าไปที่ร่างของผีกระหังตะก้อนก้มลงกระชากมีดลงอาคมของหมอล้วนยื่นส่งให้ผู้ใหญ่บุญเก็บรักษาเอาไว้ เพื่อส่งมอบให้กับญาติของหมอล้วนในกาลต่อไป